ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามารีวิวตัวละครอันหลากหลายสายพันธุ์นะฮะ จากเรื่องอนิเมะนะครับ จากเรื่องดราก้อนบอล เรื่องอะไรนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนนะฮะ ในเรื่องนารูโตะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม จะมีคิดนารูโตะ โคนัน โบลี่ แล้วก็ซุปเปอร์โกคูนั่นเองครับ มากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับไอตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ผมไม่ได้ สุ่มมาหรือว่าวิวัฒนาการนะครับ มีคนหนึ่งเขาใจดีเขามีโคนันสองตัวแล้ว อัพเลเวลเกือบจะตันเขาก็เลยให้ผมตัวหนึ่งครับผมเป็นตัวนี้นะฮะ นะครับ ส่วนโบลี่ สองตัวที่ตีเอก็จะเป็นซูเปอร์โกคูกับโบลี่นะครับ นะครับผมส่วนตัวสุดท้ายก็คือคิดนารูโตะ อันนี้ผมเปิดมาเองนะฮะได้เองนะครับโบลี่ซูเปอร์โกคูซูเปอร์โกคูนี่ เป็นการรวมร่างนะคะวิวัฒนาการเดี๋ยวเรารีบไป อัดคลิปกันดีกว่านะครับเออเชิญอัดคลิป รีวิวกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลงใน โหมด ดาวนามิกแล้วกัน แล้วก็เอาด่านแรกเลย ฮีทแมน เริ่มเลยนะครับ โอเคครับผมเข้าเกมมาเร็วนะครับ อย่างแรกผมเอา เจ้าตัว ตัวไหนเอามาก่อนดี เอาเป็นตัวโคนันละกันนะครับ โคนันนี่ตัวดี ครับ นี่มีการบินเปิดมาก็บินด้วยนะครับเพราะปีก ตัวนี้คุ้นๆไหมครับผม ตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้คุ้นๆไหมครับ ตัวนี้เป็น เรื่องของใน นารูโตะนะครับ ทำไมเขาถึงใช้พลังกระดาษ เพราะว่าน่าจะเป็นอาจารย์มั้ง ผมไม่แน่ใจนะคะ มีคนหนึ่งเขาพับกระดาษ ให้โคนันนะฮะ โคนันก็เลยมีพลังเป็นกระดาษนะฮะ ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเงินที่มีเนี่ยไปอัพ โคนันนะฮะ จะบอกว่าระยะถ้าอัพเต็มเนี่ยระยะมันจะ100นะฮะทำไมผมรู้ เพราะว่าผมไปทดลองมาครับผม ระยะ100 damage ประมาณ10,000 ถึง 20,000ครับ มาแล้วครับผม อัพหนึ่งขั้น อัพหนึ่งขั้น นะครับ ระยะก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยจริงๆนะครับ ระยะ เฮ้ยผมง่วง เดี๋ยวตัวต่อไปเราเอาเป็นตัวไหนดีกันครับ เอาเป็น เอ้ย เดี๋ยวผมลืม ผมจะรีวิวเจ้าตัวไอ้ดีด้วย ตัวเนี้ยนะครับผม มันเป็นตัวเพิ่ม ระยะนะฮะ เป็นตัวเพิ่มระยะ นะครับ เดี๋ยวค่อยวางแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวอัพไอ้เจ้านี่ให้เต็มก่อนนะครับ เจ้าตัวโคนันนะครับ อุ้ยหายไปหมดเลยโจมตี AOE เหรอ เฮ้ยโจมตี AOE ด้วยครับ กระดาษแห่ง AOE จะบอกว่าถ้าอัพไปเรื่อยๆ มันจะมีท่าหนึ่งครับ มันจะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนท่าเป็นท่าโปรยกระดาษนะฮะ ท่าก็ เหมือนชูอะไรบางอย่างแล้วก็ ละลายเป็น แท่งๆ เหมือนเป็นแท่งๆนะฮะ คือโคนันปาไว้บ้างผมมองไม่ทันอ่ะ นี่ขั้นนี้ครับผมจะเพิ่มระยะบวกระยะ10 วินาทีบวก2นี่ข้อเสียเลยนะครับ แต่จะเพิ่ม damage ไปเยอะโคตรๆและเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ ตอนแรกที่ผมเคยเห็นอะ ผมนึกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีเป็น ผมนึกว่า ยังไงอะ มันจะเปลี่ยนเป็น โจมตีไปเป็น powerful นะฮะ ตัวแข็งแกร่ง นะฮะ เดี๋ยวเรา อัพไอ้ตัวนี้มีกี่ขั้นเนี่ย1 2 3 4 5น่าจะ6ขั้นมั้งคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยว อัพไอ้โคนันให้เสร็จแล้วค่ะแล้วค่อยเอา ตัวอื่นออกมานะฮะ คือตัวละครเนี่ยมันเยอะมากๆแทนที่ผมจะ รีวิวใน Infinite Mode โอ้ย แทนที่ผมจะรีวิวใน Infinite Mode เอ๊ะเดี๋ยววิ damage <laughs> ก็เยอะ ขอบคุณเจ้าโคนันเรียกคุณถูกแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว ตัดไปตอนผม วาง ทุกตัวเสร็จแล้วนะคะ ไปกันเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม ผมอัพไอ้ตัวนี้โคนันเสร็จแล้วนะฮะ damage ตีกลมๆเลย 20,000 นะครับโหดมากๆนี่แค่5ดาวนะคุณผู้ชมไม่ใช่6ดาว แต่ damage โคตรเยอะ นี่เขามีตัวดีขนาดนี้เลยเหรอ ที่โคนันนี่นายไปเป็น6ดาวได้เลยนะเนี่ย หู ระยะก็ที่บอกครับ100ทั้งแบบโจมตีทั้งแบบ โจมตีทั้งแบบคุณผู้ชม โอ้โหพุ่งมายันไหนเนี่ยตรงนี้ นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมา ลองวับกันนะฮะ เดี๋ยวต้องอัพไอ้เจ้าตัวนี้ให้เต็มก่อนนะฮะ เนี่ย มันจะ พูดว่ามันจะเปลี่ยนท่า จริงๆ มันไม่ได้เปลี่ยนท่าหรอกครับ มันบอกว่า boost ระยะ แปลว่า เพิ่มระยะนั่นเองนะครับผมต้องใช้เงิน 2,000 บาท ในการอัพนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันตัดไป ไอ้นี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปรีวิวต่อใน Infinite Mode แล้วกันนะครับผม ขอดูคนสร้างหน่อย แบบนี้สร้างโดย เป็น อ่านไม่ออก โอเค ผมอัพเสร็จแล้วนะฮะ ลอง หู135ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย โอ้โห ทั้งแมปคุณผู้ชม ทั้งแมป เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับผม ใครทำอะไรเมื่อกี้ มาแล้วครับคุณผู้ชมทุกท่าน โอ้ย อัพ อุ๊ย เดี๋ยวผมวางคลิปนารูโตะด้วยนะฮะ คลิปนารูโตะพอวางปุ๊บเขาจะเสก นารูโตะมานะฮะ แต่ผมวาง เดี๋ยวผมวางแล้วก็ขายซื้อ วางแล้วก็ขายซื้อ วางแล้วก็ขาย นี้จะน่าจะดีกว่านะฮะ เอ้าไม่ทันนะครับผม โดนคนนั้นจัดการไปซะแล้ว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวหรือเป็นฝีมือของ นารูโตะผมงง ละงงแล้ว งงแล้วอะ ฝีมือของใครก็ไม่รู้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อ เดี๋ยวขอเวลาขอ ผมไอ้นี่แป๊บนึงนะฮะ โกคูผมได้หรือยังได้แล้วนะครับผม ซุปเปอร์โกคูทำซุปเปอร์โกคูอีกรอบหนึ่งนะฮะ มีสองตัวมีสองตัว โอเค เดี๋ยวผมไปแซลมอนโอ้โห อยากได้โกคู นั่นนะฮะ ช่วงนี้ผมดวงไม่ดีเลยอ่ะ ขอเถอะนะ ไม่ใช่ตัวนี้ มันจะเกือบอยู่แล้วคุณผู้ชมโกคู แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม คุณนะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ขอ เอ้ย เดี๋ยวตัวนี้วิวัฒนาการโอ้โห เออ ผู้ชม มันเล่นผมละ มันเล่นผมแล้วผม Oh my god เปิดก็เปิดคุณผู้ชม เปิด เปิดเลยนะ ถ้าวันนี้ผมเปิดได้ตัวกากะ ผมจะต่อยเกมทิ้ง ล้อเล่นคุณผู้ชมผมพูดเล่นนะ ผมไม่ได้จะทำจริงหรอกนะครับ นะฮะ เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม หมดแล้วนะฮะ ผมได้ครบทุกตัวแล้วนะฮะ นี่ว่าถ้าโอ้ยตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น เดี๋ยวขอผมหาไอ้ตัวนั้นแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยถึง120เลยเหรอ แรงจัง โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวไปต่อกันใน Infinite World กันแล้วกันนะครับผม อ้าวเฮ้ย ตัดต่อไม่ได้ โอเคครับผม ผมมาแล้วนะครับ อ้าว โอเคครับผม ก็โดนหลอกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมจะเล่นกับเพื่อนแต่เขาไม่เล่นกับผมอ่ะ ทั้งๆที่ผมเลเวลเท่ากันอ่ะ งงไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร ผมมารีวิว คนเดียวก็ได้นะครับผม โอเค ผมไม่วางคนนั้นแล้วนะครับ ผมมาวาง ตัว อื่นบ้างนะฮะ อย่างเช่นโบลี่หรือว่าโกคูนะฮะ เดี๋ยวขอผมวางโกคูโคดันเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันหลุดไปได้นะฮะ เห็นไหมครับผมไม่มีตัวเพิ่มเงินเลยนะฮะ มีแต่เพิ่มเลือดฐานนะครับ กับเพิ่มระยะ นะฮะ ถ้าเพิ่มฐานเป็นตัวนี้ ถ้าเพิ่มเลือดถ้าเพิ่มระยะ เป็นตัวนี้นะครับผม นะครับ โอเคครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยว เรา ขอเก็บตังค์ให้ถึง 150 450ก่อนนะ โอเค ตอนนี้เก็บตังค์ให้ถึง ตังค์ถึง 450แล้วครับแล้วก็เกินด้วยนะครับเผื่อ ชิปชิปชิปนะคะ ที่ผมมาเล่นปากกลัวปะ เดี๋ยว ผมอัดสัก เท่าไหร่ดีคุณผู้ชม เอาตรงๆผมจะอัดให้ผมรีวิวเสร็จแล้วกันนะฮะ20กว่านาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปอัพโกคูแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ผมมานะครับ มาแล้วครับผม เป็นไงบ้างนะครับ ผมจะถาม ทุกคนนิดนึงนะครับว่าเปิดเทอมกันหรือยังนะครับผมเปิดเทอมแล้วนะครับ เปิดเทอมแบบ ยังไงเรียนออนไลน์นะครับ ใครเปิดแล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมไม่รู้นะครับผมว่า พี่ๆน้องๆที่มาคลิปดูคลิปนี้ ว่าเปิดเทอมหรือเปล่าเปิดเทอมแล้วหรือยังนะครับ แต่ผมอัดโคนันรัวเลยนะเดี๋ยว อัพให้มันเปลี่ยนท่านะฮะ ไอ้ตรงอัพให้มันเต็มก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดี <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีเงินอัพโกคูกับโบลี่ นะฮะ จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะเลือดมัน ตกร้อยอยู่เลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมอัพให้มัน 1,000 แล้ว แต่ผมอัพโกคูด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ซุปเปอร์โกคูเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ เป็นซูเปอร์สองซูเปอร์ซูเปอร์ ซูเปอร์ทูซูเปอร์สอง ซูเปอร์สองนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ อัพ โกคู เสร็จร้อยแล้วฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือโบลี่นะฮะตอนนี้ผมได้ขายโคนันทิ้งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวโกคูกับโบลี่ไม่มีงานนะฮะ เดี๋ยวโบลี่กับโกคูไม่มีงาน นะครับ ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องขาย โคนันทิ้งนะครับ โคนันนี่โหดเกิน โอเค โบวี่ รู้สึกจะเปลี่ยนท่าแล้วนะฮะ เป็นท่า เหมือนเป็น เขาเรียกกันยังไง เฮ้ยเดี๋ยวไททัน คิลเลอร์มันมา ไม่ได้ละ ไม่ต้องละ ผมวางตัวเพิ่มระยะก่อนเลยนะครับ โอ้โหผมเป็นห่วงเรื่องนี้ โอ้โห เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม อัพไอตัวนี้ไอตัวปั๊บเสร็จก่อนนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้อัพไอตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะผม ปั๊บ โอเคครับผม อุ้ยอุ้ยมันมาเป็นขบวนแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวตัวแอร์รอดไปได้ไงคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องวางโกคูรัวๆแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมวาง โคนันไว้ด้วยนะครับผม เฮ้ยมีตัวหลุดไปไม่เป็นไรนะครับ แค่105เอง อ้าว เดี๋ยวผมขอวางคิดนารูโตะนะฮะ วางคิดนารูโตะรัวๆเลยนะครับ
โอเค หมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ขายทิ้ง แล้วก็วางใหม่นะครับ ขายทิ้งแล้วก็วางใหม่นะครับ นะฮะ ถ้ามันไม่ลอกนี่คือโกงจัดๆเลยนะฮะ เร็ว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  โอเค เหมือนเดิมครับ ขายทิ้ง เป็นฝูงเลยนะครับ คิดนารูโตะเป็นฝูงเลยนะครับ ครับแผนของผมเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ขายทิ้ง แล้วก็ทำใหม่เหมือนเดิมนะ ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าตังค์จะเหลือน้อยนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนผมว่าผม อัพโคนันเสร็จมาหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมจะอัพ โคนัน เสร็จแล้วนะครับ อีกขั้นเดียวนะอัพไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาเฉลย damage ทุกตัวก่อนนะ ถ้าอัพเต็มนะ เจ้าตัวฟาวี่ถ้าอัพเต็ม เร็วจะ damage จะอยู่ที่ 555 นะฮะโคนันถ้าอัพเต็ม 19,875 นะครับ โกคูก็ถ้าอัพเต็ม 99.6 นะครับ โบรี่1ทับเต็ม 104.5 นะครับ ส่วนคลิปนารูโตะ damage จะอยู่ที่ 1,067.82 นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ตั้งใจเรียน